cast ไปเป็น10งานไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไอ้ต้าจิ้มรูปอะนะ
จิ้มรูปนั่นแหละครับ
ยังไม่ได้เลย
ใช่แบบอารมณ์แบบหัวละ500อย่างเงี้ย
ยังไม่ได้อีก
ไม่ได้
อยากจะเอาตัวไปอยู่ในกองอยากไปดูบรรยากาศ
ใช่อย่างน้อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยได้ไปเรียนรู้ก็ยังดี
เออ แปลว่าตอนนั้นรูปเราอาจจะไม่เตะตาหรือเปล่ายังเลยไม่ผ่านหรือเปล่าหรือรูปดีอยู่แล้ว
อุ้ย ตอน ตอนนั้นเป็นคทากรแล้วด้วยนะเป็นคทากรของมหาลัยเลย
ยังไม่ได้อีกอาจจะยังไม่ตรงคอนเซปต์
ยังไม่ได้ อะไรอย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
เหมือนเราก็ท้อแหละครับแล้วเหมือนแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังอยากทำสิ่งนี้อยู่ก็เลยเหมือนแบบช่วงที่เรียนปริญญาโทเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ก็เลยขอคุณแม่ว่าถ้างั้นน่ะขอไปเรียนแบบการแสดงจริงจังเลยได้ไหมแบบเทคอร์สยาวๆเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่เรียนแค่แบบเฮ้ยคลาสสองคลาสแล้วหายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
สุดท้ายพอไปเรียนเนี่ยก็เลยเหมือนแบบดูอาจจะดวงจังหวะด้วยแล้วเหมือนมีงานที่จุฬา
อ่า ครับ
เหมือนแบบเป็นงานแบบของมหาลัยเนี่ยเราก็
อือหือ
อืม
มีโอกาสไป cast แล้วก็แบบได้เจอพี่ๆ production อะไร
เอ
อ่า
เงี้ยเขา
อ
ศิษย์จุฬา
ก็แบบ ใช่ก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยขอแบบไป cast ได้ไหมบทเล็กๆน้อยๆก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เออ
แบบ ที่เหมือนที่สอนการแสดงด้วยเขาก็แบบเฮ้ย น้องอยากทำเฮ้ยพาไปแนะนำโมเดลลิ่งนู้นโมเดลลิ่งนี้หรือว่าเราก็เริ่มส่งงานเป็นเพราะมีเริ่ม
ครับ
ค่ะ
มีแบบพี่ๆเพื่อนๆแนะนำกันมากขึ้น
อ๋อ รู้วิธีการอ่า
ใช่จนแบบเริ่มมามีจุดเปลี่ยนเลย
ครับยังไงครับ
ก็คือเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนเราได้แบบเป็นบทสมทบเล็กๆของแบบผู้กำกับคือพี่ก๊อฟธันวา
อ่า
อืม
ริน
ครับ
อืม
แล้วเหมือนช่วงนั้นพี่ก๊อฟจะกำลังจะเปิดบริษัทของตัวเองเพื่อรับผลิตซีรีส์วายเหมือน
อ่าฮะ
อืม
กันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเฮ้ยเราขอพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟแบบไหนๆจะเปิดกองแล้วผมขอแบบมาฝึกงานได้ไหม
อือหือ
พอเข้าไปฝึกพี่ก๊อฟก็เลยอ่ะให้ตำแหน่งเล็กน้อยๆอย่างเงี้ยลองทำนู่นทำนี่หลายๆอย่าง
อืม
แล้วพอเริ่มทำเนี่ยเราก็เริ่มรู้ทิศรู้ทางแล้วว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างทำยังไงจน
อ๋อ
ค่ะ
มาแบบจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือเหมือน
ยังไงคะ
แม่เนี่ย ไปเจอกับพี่ผู้ใหญ่คนนึงแล้วเขาสนใจว่าเขาอยากทำเรียลิตี้
ครับ อือหือ
แบบอยากรวมพระเอกนางเอก12คน
อืม ค่ะ
อ๋อ
ใช่ที่เป็นแบบนักแสดงซีรีส์วายเบอร์ใหญ่เลยแบบยอดฟอลแบบหลายแสนหลายล้านเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยแบบไปเสนอไอเดียเขาแล้วเขาชอบไอเดีย
ครับ
พอเขาชอบไอเดียคราวนี้เราจากประสบการณ์ที่ทำจากกองพี่ก๊อฟธันวารินมาเนี่ย
อ๋อ อือหือ
เราก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเราเริ่มจะแบบทำนู่นทำนี่ได้เราก็เสนอเขานู่นนี่จนแบบคือเขาบอกโอเคถ้างั้นมาทำด้วยกันเลย